ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร ครับ ตอนนี้มาบ้านน้องอนงค์ครับ ยามค่ำๆ บรรยากาศกินข้าวแลง โอ้ หมอแหล่มือตำเลย อนงค์ สบายดีน้องอนงค์
สบายดี
เฮ็ดหยังอยู่นี่
ปอกมะอือ
เฮ็ดน้องอนงค์เฮ็ดหวานบักอือ สบายดีแม่น้องอนงค์
สบายดี
เจ้าเฮ็ดหยังเจ้า
เออ ข้อยว่าจะแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ครับ
เออ ปอกมะอือซอยเพิ่นนี่จ้ะ
ผู้ไทยกับหน่อไม้นี่เข้ากันอีหลีครับ ขาดบ่ได้ เพิ่นมักคัก
อ่า
คุณนะ
ได้คักแล้วบ่
มื้อนี้ชวนน้องอนงค์กินหวานอีกแล้วครับผม
จะได้อ้วนๆ
อ้วน เอ๊ะ จักจะคิดหวานอีหยัง น้องอนงค์ว่ามักหวานเลย บักอือก็กิน กินแต่บักอือตั๊ว สาลี่มักอยู่บ่อนงค์
กินได้หมด
กินได้เบิดนะครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับ ก็เร่งเนี่ย ใครแน่แม่เพิ่นมาเฮ็ดแกงหน่อไม้สูตรสาวผู้ไทยรุ่นใหญ่นะครับ มื้อนี้ <laughs> แม่น้องอนงค์จะโชว์ฝีมือเอง อนงค์จะเฮ็ดโชว์ฝีมือเฮ็ดของหวานครับ หวานบักอือ ได้หน่อไม้มาแต่ไสล่ะ อยู่นาบ่ พี่ครับ แกงเต็มเลย โอ้ ยำบ่ได้เลยบ่อนงค์
ถึงยำมันก็ได้นะ
โอ้ โอ้
มันยังยำไม่ได้ขาวอ้ำ
โอ้ คลำ คือห้าม
ห้ามกิน
ห้ามกิน โอ้ เป็นตามันขนาดเด้อนงนี่เนาะ
นี่มันดอกมะอืออ่อน
เอ้า แม่นซะบ่ อ่อนซะบ่ บ่คือแต่กี้บ่
อ่อนๆ มะอืออ่อน
โอ้ นี่ คล่อง คล่องขนาดเด้อนง เฮ็ดแล้ว ปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ คล่องคือแม่
กะปูแดงสองโต
แซ่บบ่กะปูแดง
โอ้ นี่ก็หมดคุณแซ่บมันกะปูแดงหั่นแหละมันหอม
โอ้ แพงอยู่เด้กะปูแดง
สี่โต
เออ นี่ครับ สองหม้อเลย เฮ็ดแล้วก็เมี้ยนเฮือนเมี้ยนซานนี่ครับน้องอนงค์
มันเราเพิ่มมาแล้ว ทำมาแล้ว
ฮะ
ทำมาแล้ว
<laughs> ที่โหดแต่น้องเจ้า <laughs> เจ้าโกรธผู้ใดอะน้อง <laughs> เจ้าโกรธใครบ่ <laughs> เจ้าคือโหดแท้กระทุบกระเทียมครับ
เอามันถูกคนมันก็มีแตะแหละ
น้อง ถ้าทุบคอยว่าแตก <laughs> คอยตกใจเบิด
แม่ก็จะสะดุ้ง
เดี๋ยวก็จะว่าเจ้าสั่งคอยเด้ น้องไอ้น้องจะทอดไข่น้ำครับ กินกับไอ้ แกงหน่อไม้มันก็เข้ากันครับ แม่เพิ่นซิมล่ะข้าวเดียวแล้วล่ะ เป็นไง ยกโป้ได้ครับ
แซ่บแต่เหมือนนะโอ้ค่อยแซ่บแต่เหมือน
เออ
อืม
ผู้ไทยนี่บ่ว่าผู้สาวผู้หนุ่มครับ
แล้วแม่ก็
มักแกงหน่อไม้เบิด
ป้าตั้งใจแกงหน่อไม้คือว่า
สบายดีน้องคำ
สบายดี
กินข้าวแลงแล้วบ่
ยัง
เออพอดีเลยส่วนน้องคำมากินไอ้ข้าวแลงนำกันครับมื้อนี้อาน้องเฮ็ดหวานนี่บักอืออีกเด้ มาอ้วนนำกันเฮา <laughs> หมู่บ้านก็พาไปกินหมูกระทะ หมู่บ้านก็พาไปอ้วนนำกันนะครับ
แม่นพาของผมดีค่ะ หมูกระทะทอดมันสีไหวเนาะทอดเอาคำเนาะหมูนะ ทอดเอาว่าหมูกัน
ทอดเอาแล้ว
เออทอดก็ไว้
มันไหวเหรอ เยอะข้าว
ทอดในแข่งก็แซ่บคือเก่าแหละ
เออข้าวทอดไหนทอดไข่ก็
น้องคำโชว์ฝีมือทอดไข่ครับมื้อ ฟูดีคักแท้
แม่ไปได้แล้วใช่ไหม
อืม
โน่
อืม
ส่วนน้องคำมากินข้าว
ถ้าหน่อไม้สีใบก็ยังเนาะมันมีอันกับเนาะ
แลงกับอนง อิหยัง
กินบ้านหน่อไม้ต้ม
บ่
มันมีอันกับ
แต่นั่นเด้กินไอ้ บักทั่วเฮานั่นเด้ทางบักทั่วจักอันเด้ก็กลับได้คือกันตัวน่ะ
เออ
ผักเฮาก็มี มัดหนึ่งเจ้าก็เอาไว้ถ้าตำนะเจ้า ก็จะคิดว่าจะซื้อบักทั่วน่ะได้ยินพอก่อนว่าอนงตำแซ่บตำบักทั่วแซ่บน่ะเด้เดี๋ยวนี้
เออ ตามบัตรเราเพิ่นกินนั่นกินแท้กินมาก่อน
เออ เออนั่นน่ะ พาด น้องคำคือทอดไข่งามครับแต่ครับ สาวผู้ไทยเป็นน้องเดินครับ โอ้หวานครับพูดอะ เออมันคักขนาดได้นี่ พูดอะ คัก คนแน่นง โอ้นั่นอนงเติมหวานนะเด้ครับ มักหวานอยู่อนง
บ้าหมดเลยด่ะ ใช่หมดแล้ว
<laughs> เออ น้ำตาลละลายก็ซิมได้ตัวบัดนี้ หวานบ่หวานเอามาช้อนมาซิมมันกันนะน้องห่วยๆยันหวานจะหวานเด้อน้อง เอาแฮงอ้วนแล้วนะ ใครได้พวกเจ้าเด็กน้อย เป็นได เป็นแต่กินโอ้เที่ยวตัวนี้คือเป็นแต่มันครับเถอะครับพี่นะ เพราะมันกะทิมันหลาย เออ น้องคำจะทอดเอาครับเปลี่ยนจากปิ้งมาเป็นทอดครับน้องคำอนงซิมนะ เป็นไงอนง
พอแล้วจ้ะ
แซ่บบ่ อ๋ออนงแซ่บนะนะรอยมันเดือดจังหน่อยนะ น้องคำ ทอดหมูครับเปลี่ยนจากว่าจะปิ้งหมูมันโดนหลายใส่สูตรเร่งรัดเลยทอดเอานะนี่แต่คนหิวข้าวนะ
ตอนนี้เหรอ
ขยะ ได้อยู่ดอกมันไฟอ่อนๆ โอ้ซอยอยู่บ่น้อง
สวยแล้ว
ซอยเนาะ สุกแล้วเด้ครับนี่ โอ้ นะ ครับ นี่พอดีแล้วอนง มื้อนี้มากินข้าวกับน้องอนงครับน้องคำ เดี๋ยวน้องลินจะตามมาอยู่บนว่ามันจะมากินหวาน หวานกับแซ่บเนาะอนงเนาะอนงมักหวาน หวานสาลี่ครับหวานบักอื้อจะมักหยัง
มันมาอีก
หวานบักอื้อ ถ้าผู้ใดจะมาเยี่ยมน้องอนงเฮ็ดหวานบักอื้อเด้อครับ พี่ครับลงมือแล้วเด้อครับน้องๆเพิ่น พระเขาสามัคคีอยู่บ้านน้องอนงเด้อครับนี่พุ่นน่ะพระเขามุ่น มี ทอดหมู แกงหน่อไม้ทอดไข่แน่ผักแน่ครับ พุ่นน่ะ อ้าว เดี๋ยวจะขออนุญาตซิมกับข้าวกันเด้อครับเดี๋ยว จึงมาคุยเล่นกันครับมีของขนมมีไอ้นี่มาตอนน้องๆเพิ่น ของหวาน
แซ่บเนาะไข่เนาะกินได้เลยนะเลย
นี่ครับ เป็นไงน้องข้ามกินข้าวแซ่บบ่มื้อนี้
อ้าวปอนหนึ่งอะไร
แซ่บ
จะมักใส่หวานหรือใส่เข้มถามซะก่อน
ใส่เค็ม
ใส่เข้มตัวนั้นน่ะเออ นี่ครับ เอาซาลาเปาแซ่บสูตรมุกดาหารมาฝากน้องข้ามน้องอนงครับ นี่ใส่หวานเนี่ยอนงน่ะ
วะ
จะมักหวานบ่
มันเป็นไส้นะ
เออ
นี่กินไส้สีเขียว
น่ะไม่กินละ
เดี๋ยวเร่งไว้
นี่ใส่ถั่วดำนี่ ใส่ถั่วดำ ถั่วดำก็แซ่บอะน้อง อันนี้ใส่หมูนี่ เห็นบ่คำเต็มคำบ่ เข้มข้นครับ
มันเล็งสีเขียวเลย
มันเล็งใส่สีเขียว นี่ครับ มาฝากน้องอนงค์น้องคำครับ พูดกินข้าวแล้วก็มีแจ่ว แจ่วหมากม่วงนี่ขาดบ่ได้ครับ ตุ๊กตุ๊ก family นี่ มีหวาน น้องอนงค์เฮ็ดหวานบักอึครับ
ใช่
เป็นไงหวานบักอึเฮาคักบ่ โอ้ย ยกมือเลยครับ ยกโป้เลย
เออ ยกโป้เลย
ยกโป้เลย ฮู้งานขนาดเด้ ฮู้งานขนาดเด้ครับ เป็นไงอนงค์ ซาลาเปาเต็มคำบ่ น้อยๆ แต่ว่าเต็มคำเนาะ
เออ ยกโป้อีก
ยกโป้อยู่บ่ เออ น้องอนงค์ก็งามครับ น้องอนงค์ น้องคำก็งาม ฉายาเพิ่นลำไยไหทองคำสองครับ ครับผม แสดงว่าน้องหลินบ่ทันได้มาเนาะ น้องหลินเนาะ
มันนี้มาแล้วแหละ
ว่าจะมาอยู่เด้ล่ะ จะมากินหวานก่อนมา พี่ครับ เอา อันนี้เทใส่นี่น้องคำนี่ เอากินซะอันหนึ่งนะ เอานี่เด็กเพิ่นบ่ได้กิน เอาย่างแม่อนงค์เนาะ เอา ให้แม่อนงค์ซะ ใส่ถั่วดำตัวน่ะ ปูน่ะ ของกินบ่อึดได้ยัง
เออ บ่ได้กินมาก
เออ
ของมาเก็บตะวัน เก็บเลย
ตะวันไทยเด้ ตะวันไทยบ่เมาเด้ แต่เอาส่องซิมเบิ่ง เอา ข้อยจะให้เจ้าซิมเบิ่งนี่ เก็บ
โอ้โห อันนี้มันบ่มีแข้ว บ่ได้จิ้มเนาะ
บ่แม่น บ่
แข้ว
นี่ครับ สำหรับคลิปกินข้าวแลงครับ กับน้องอนงค์ สาวผู้ไทบ้านหนองเดิ่นครับ น้องคำ สาวผู้ไทบ้านหนองเดิ่นครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family นะเด้อ น้องคำ น้องอนงค์ บ๊ายบายนะ นี่ครับ ไปแล้วเด้อครับผม